สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่ฮักจุผู้จุคนครับอยู่กับเด็ดch เหมือนเดิมเหมือนเคยนะครับ วันนี้ผมชวนพ่อแม่พี่น้องมาช่วยผมเปลี่ยนโช้ค ฝากระโปรงรถไถนานะครับ เป็นตัวโช้คนะครับ โช้คดันฝากระโปรงรถไถนานะครับ เพราะว่าตัวเก่าตัวเดิมของผมนี่ เสียไปแล้วนะครับ เสียไปแล้วก็ซื้อมาเป็นใหม่ครับ แต่ผมเปลี่ยนไปแล้วครับเอาไปดูว่าวิธีเปลี่ยนจะมีปัญหาอย่างก็ครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำให้พ่อแม่พี่น้องได้ดูคลิปนี้นะครับเผื่อไปทำตามได้เลยนะครับมาเปิดฝากระโปรงดูนะครับ นี่ครับผมเปลี่ยนไม้ไปแล้วนะครับ แล้วก็ดึงตัวล็อกฝากระโปรงครับ นี่ครับดังแต๊กก็ยกขึ้นครับ นี่ครับ โช้คฝากระโปรงนะครับก็มีหน้าที่ยก ฝากระโปรงดันฝากระโปรงเบอร์ให้ยุบลงมานะครับนี่ครับพอครับลักษณะการทำงานนะครับ นี่ครับเวลาเรายกฝากระโปรงขึ้นไปจุ๊บจี้นะครับ ฝากระดันฝากระโปรงไว้นะครับ ตัวนี้เป็นโช้คนะครับโช้คฝากระโปรงตัวยึดด้านบนนี่นะครับ นี่ครับตัวยึดด้านล่างนี่คือตัวนี้นะครับ ก็มีน็อตสองตัวนั้นนะครับ ก็พอดีผมตัวเก่าผมเสียครับ ผมก็เอาตัวเก่าไปเทียบไปวัดดูนะครับ แต่พอดีตัวใหม่นี่ของผมยาวกว่าตัวเดิม ตัวเก่าที่เสียไปแล้วประมาณ1 นิ้วครับ แต่บ่ใช่ปัญหาครับพ่อแม่พี่น้องครับ ผมก็ทำการขยับนะครับ ขยับตัวยึดด้านล่างนะครับให้เลื่อนมาด้านหน้านะครับ เลื่อนมาด้านหน้านะครับ ตัวเดิมมันอยู่จุดนี้นะครับ พอหันห้อยอยู่นะครับนี่ครับ จุดนี้ครับเป็นสกรูเบอร์ 12นะครับ ตัวนี้ครับ ผมก็เลื่อนมาด้านหน้า เพื่อจะให้ใส่กับโช้คตัวยาวประมาณ1 นิ้วได้นะครับ นี่ครับบางคนว่าเอ๊ะมันมีปัญหาก็ไม่ใช่ปัญหาครับ ถ้าเราได้ตัวสั้นมานะครับเราได้ตัวสั้นมาเราก็ย้าย หูยึดด้านล่างนี่นะครับ ขยับมาจุดเดิมได้นะครับ เพราะว่ารถไถนาจะมี สองจุดนะครับสำหรับในการยึด หูยึดด้านล่างนี่นะครับด้านล่างของโช้คนี่นะครับ ก็ทำให้ไม่มีปัญหาครับนี่ตัวยาวก็ขยับมาด้านหน้าได้นะครับนี่หูยึดนี่นะครับ เป็นนี่ครับเป็นโช้คครับกระบอกโช้คยกฝากระโปรงนะครับ นี่ครับเวลาเราดันฝากระโปรงขึ้นไปนะครับเพื่อทำหน้าที่ยันไว้ครับยันมือฝากระโปรงยุบลงมานะครับ ก็เป็นเทคนิคดีๆครับไปนอกครับ คนใดที่มีรถไถก็ดูคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ช่วยแชร์ไปจิมเนอร์ครับ จะได้กับป้ากันคลิปใหม่นะครับผมไปนอกครับ ขอบคุณครับ